แหล่งท่องเที่ยวทุ่งโอ้โห
โอ้ย
หลวงมาเลยน้องเอ้ย
ค่ะ
นี่อยู่ที่บ้านซับตะเคียน
ค่ะ
โอ้โหตำบลลำพยนต์อำเภอตากฟ้าน้องดูชื่อสิจังหวัดนครสวรรค์ทานตะวันที่นี่นะคะเหลืองแล้วคุณผู้ชมเหลืองแบบนี้เลยนะจ๊ะสวยงามหลายพันไร่นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปกันไปเที่ยวชมกันเก็บความสวยงามท่ามกลางธรรมชาติทุ่งทานตะวันที่นี่ที่อำเภอตากฟ้าเนี่ยเป็นจุดเช็คอินชมทุ่งทานตะวันที่มีมุมกว้าง
ค่ะ ค่ะ
ใครมีโดรนเอาไปเลยหรือแนะนำซื้อไปเลยคุณผู้ชมซื้อไปขึ้นภาพมุมนะโดรนนะน้องไม่ใช่หนมครกนะฮะ
อืม ไม่เท่าไหร่หรอก ค่ะ <laughs>
อ่ะภาพมุมสูงคุณผู้ชมโดรนขึ้นไปปุ๊บแล้วคุณผู้ชมจะได้มุมที่แปลกตา นี่เห็นไหมอ่ะไปปักหมุดกันไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะไปปักหมุดที่นี่รัวๆนี่ไงโดรนวิ่งแล้วใช่ไหมคะไปถ่ายภาพกับทุ่งทานตะวันแบบนี้ยังมีอีกหลายจุดให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันยาวๆไปจนถึงช่วงหลังปีใหม่เลยนะคะ
ใช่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  โอ้
แนะนำเวลาชมกันหน่อยพี่ดอยอ้ยากจะไปเก็บภาพสวยๆที่นี่ต้องไปช่วงเช้านะคะเนื่องจากว่าจะเป็นช่วงที่ดอกทานตะวันกำลังบานสวยงาม
ได อ๋อเหรอ อ๋อ
รับแสงแดด
อ๋อ
แถมอากาศนะอากาศ
ทำไม
เย็นสบายกำลังดีอุ้ยดูสิสีฟ้าตัดกับสีเหลืองเขียวแถมมีภูเขาตั้งตระหง่านเป็นฉากหลังโอ้
โอ้ใช่ใช่ใช่ โอ้โอ้ แต่พี่ว่าตอนที่ทีมงานไปเก็บภาพไม่ใช่ตอนเช้าน้องดูสิ
ค่ะ
พี่ว่าแรงอยู่นะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมลองกะเวลากันดูแล้วก็ลองไปศึกษากันดูว่าโดรนเนี่ยราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างเนาะ
ค่ะ